ครับผมวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการสมัคร LALAMOVE นะครับผม อันนี้เป็นลิงก์ กดเข้าไปนะครับผมลิงก์สมัครนะครับ แล้วก็จะกรอกเอกสาร จะมีพวกแนะนำประเภทงานขั้นตอนการรับงานแล้วกฎระเบียบนะครับต่างๆ แล้วก็ส่วนหน้านี้ก็จะเป็น จะให้ถ่ายรูปนะครับผมก็จะมีรูปหน้าตรง รูปเล่มรถ แล้วก็รูปบัตรประจำตัวประชาชน รูปหน้ารถ รูปด้านข้างรถนะครับผม หน้าถัดไปก็จะเป็น เกี่ยวกับข้อมูลสำหรับการลงทะเบียนนะครับ อันนี้เขาจะให้ใส่รหัสผ่านนะครับผม ส่วนอันนี้ จะมีค่ามัดจำนะครับผม เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ อันที่สองจะเป็นการติดสติกเกอร์ พอชำระเสร็จปุ๊บ จะขึ้นหน้านี้ให้นะครับผม เราก็ต้องเลือกเลือกรอบการติดสติกเกอร์ ส่วนของผมมันเลือกเป็นวันที่เจ็ดนะครับผม มิถุนา ช่วงประมาณ สิบโมงครึ่ง แต่ผมก็ไป ถึงก่อนนะครับ อันนี้ครับผม พอกดเลือกแล้วมันจะเด้งมาประมาณนี้ครับของผมเลือกอยู่โครงการบางกอกสแควร์พระรามสามครับผม อ่า นี่ครับ ค่าจ่ายค่ามัดจำแล้วมันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูก แล้วก็อันนี้จะเป็นวันนัดติดสติกเกอร์นะครับผม อันนี้จะเป็น วันก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนก่อน หนึ่งวันนะครับผม ว่า มีนัดเข้าไปติดสติกเกอร์วันพรุ่งนี้ อันนี้ก็จะเป็น คลิปก่อนเดินทางไปนะครับ ออกจากบ้านเวลาประมาณ เก้าโมง สี่สิบเจ็ดนะครับผม วันนี้เรา จะไปติดสติกเกอร์กันนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายขั้นตอนให้ดูนะครับว่า ทำอะไรบ้างคร่าวๆ อาจจะไม่ได้ละเอียด อ่า นี่ครับ นี่พอไปถึงแล้วครับผม
ร้อยครับมาถึงแล้ว เดี๋ยวหาที่จอดรถนะครับ ที่จอดไหมเนาะ
ออฟฟิศเขาจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ
โอเค แล้ว ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดต่อพนักงานเขาก่อน
ครับผม นี่ครับออฟฟิศ เราสามารถเดินเข้าไปติดต่อเขาได้เลยนะครับ ถ้ามาถึงแล้ว อันนี้จะเป็น rate ค่าคอมมิชชั่นนะครับผม เราก็นั่งรอเรียกคิวนะครับ อันนี้เขาจะให้เปิดเริ่มทำแอปพลิเคชันนะครับ ทดสอบ อันนี้เป็นรายละเอียดวันที่ส่งสติกส่งภาพนะครับผม ก็จะเป็นวันที่หนึ่งถึงเจ็ด ภายในวันที่หนึ่งถึงเจ็ดของทุกเดือนนะครับ แล้วก็ค่าตอบแทนจะได้วันที่หนึ่งของเดือนถัดไปนะครับ นี่เป็นภารกิจหลังจากส่งสติกเกอร์รูปสติกเกอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีให้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยเป็นภารกิจครับผม อ่า ได้บัตรคิวมาแล้วครับ คิวที่ห้า ก่อนติดนะครับ ตรงนี้ครับ นี่เป็นภารกิจ เข้าไปติดแล้วครับผม ก็ติดแป๊บเดียวครับ ไม่ถึงยี่สิบนาที เรียบร้อยครับ ติดออกมาแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือถ่ายรูปแล้วก็ให้เขาไปเช็คดูอีกก่อนนะครับ ถึงจะกดส่งข้อมูลให้เขา confirm อีกทีนึงก่อน เรียบร้อยครับผม ส่งสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ติดเสร็จแล้ว จะประมาณนี้ครับ นี่คิวไม่เยอะครับ ได้เร็ว น่าจะไม่ถึงชั่วโมง เดี๋ยวเดินทางกลับครับผม
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยครับผม เดินทางออกจากเป็นถนนวันเวนะครับออกถนน
เดินทางกลับแล้วนะครับผม
แลกบัตรกลับ
เสร็จแล้วติดสติกเกอร์เรียบร้อยตรงนั้นก็ไม่นานนะครับ แป๊บเดียว น่าจะไม่ถึงชั่วโมง เป็นที่เสร็จเรียบร้อยติดสติกเกอร์ อบรม แล้วก็รอเขาติดต่อมาอีกทีนึงนะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นภารกิจกลับบ้านได้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ